วาย
ไตวาย
สอง หัวใจล้มเหลว
ค่ะ
สาม เบาหวาน สี่ ความดัน ห้า น้ำท่วมปอด
ให้ว่าถอนเอเล่อยู่นี่เลย
แม่น
ยังได้กลับมาเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังเนาะ
แม่น
ติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง บอกลูกชายเรา ลูกชายเรามานั่งอยู่นี่เนาะ
ค่ะ โอ้ บ่เป็นตาได้ขึ้นมาเลยเด้อเนาะแม่เนาะ
บ่
ฟังแต่โรคเนี่ยมันบ่เป็นตาได้ขึ้นมาเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังได้เนี่ย
อันก็ยังว่าไปอันโรงพยาบาลอันสกลนั่นน่ะ
อืม
อันนั้นล่ะ เป็นหยังคือจั่งเพิ่นเบิ่งแม่แท้ แนวเขาเจ้าเบิ่งประวัติของเฮาเนาะ
ค่ะ
แล้วหมอที่มาฮับเอาหั่นน่ะ อันใจเราญาติ ญาติว่าหั่นนี่มา ญาติน่ะว่า ให้หมอมาส่งนี่เฮ็ดให้เรียบร้อย ญาติข้าไปปิดบ้านอยู่
ค่ะ
ว่ามาแล้ว ล่ะ เพิ่นเป็นหยังคือเบิ่งแม่คักแท้ล่ะ จักละแม่ ผมก็บ่รู้จัก เข้าโรงพยาบาลสกล บัดเขาไปอัน สิเอามาเฮ็ดหัวใจ
ค่ะ
อันนี้ก็อีกหนึ่งเด้ นี่ก็ได้ เอาน้ำแข็ง 10 กระสอบใส่อันผ้าเต็นท์น่ะ ใส่ผ้าเต็นท์มาฮอง
อ๋อ ฮองยาย
จ้ะ
อ๋อ
ฮองแล้วให้เฮานอนในอันผ้าเต็นท์น่ะ ว่า กูสิบ่ตายบ่ ว่าซั่น
ตอนนี้รู้สึกโตแล้วแม่นบ่นี่
รู้สึกโตแล้ว
โอ้ รู้สึกโตแล้วตอนให้นอนน้ำแข็งนี่
เออ <laughs> บาดอันพอไปอันฮอดนั่นมา คือว่าบุญช่วงกับบุญยืนนี่ เอาบุญยืนมาก่อน แต่ว่าบุญช่วงมาทีหลัง บุญช่วงเดี๋ยวเข้าก่อน
ค่ะ
เออ
เข้าโรงพยาบาลพร้อมกันนี่
เขาสิไปผ่าตัดนะ
โอ้ เขาสิไปผ่าตัด
บาดนี้บุญช่วงมารุ่น แต่ว่าบุญยืนมาก่อน แต่ว่าบุญยืนบ่ได้เข้าผ่าตัด เป็นหยังคือ เทิงขี้เทิงเยี่ยว
คุณแม่
เออ เทิงว่าให้เขาหาแพมเพิร์สมาถ่ายให้แน่ก่อนสิเข้าไป
ค่ะ
เออ ว่าให้เขาน่ะ ผู้ลูกชายน่ะ โอ้ย แม่กู ยายบุญช่วงเข้าทีหลัง แต่บุญช่วงเป็นหยังคือได้มาก่อน เพิ่นก็เลยไป คันหากว่าแม่ฟื้นขึ้นมานี่ ก็คือว่า สิเซาสูบยา
ค่ะ ลูกชาย
ลูกชาย ซื้อยาสูบมาสองซอง บาดนี้พอเฮ็ดแล้วแล้ว ก็แนมเขาอยู่นี่ นับอยู่โทรทัศน์นี่ก็แนมอยู่จั่งซี้ล่ะ ป๊อก ป๊อก มันคือนับดูแท้ มันคืออันบ่ว่ากูเย็นบ่ <laughs> คือความเบิ่งอะนะ ความเบิ่งความมันเย็น อันเว้าไปเว้ามายายจ๋า มีลูกชายอยู่บ่ มีอยู่ค่ะ ลูกชายหล่อ หล่อบ่ ก็หล่อบ่สนะ ผู้ที่อันเอาเขาส่งแม่เขามาห้องนี่ เทิงหมอ หมอเพิ่นหมอกระเทยเนาะ
เพิ่นชวนเว้าว่าเถาะไป
เพิ่นชวนเว้า อันเสี่ยวอันสมัครเอาเป็นลูกไพร่นี่เอาบ่ล่ะ เอาเบิด คันบ่ตีว่าทุกข์ เว้ากับเขา เว้ากับหมอนะ
ค่ะ
เออ <laughs> บัดนี้หมอว่า อันยาย ยาย บ่ทันได้ลูกไพร่ลูกหยังบ่ บ่มีอันลูกสาวบ่ บ่มีแล้ว มีแต่ลูกชายเท่านี้แล้ว ก็เลยว่า ห่วย เสียจั่งใดสิได้เป็นลูกไพร่ซั่นนะ ห่วย บ่เป็นลูกไพร่ก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ตั๊ว ว่าซั่น ว่ากับหมอ
จ้ะ
บุ้ย ยายนี่คือเว้าเก่งแท้ เพิ่นว่า ฟื้นขึ้นมาแล้วเอาไป เฮาไปออกไปนอก เฮ็ดแล้วแล้ว ยายแล้วแล้ว ว่าซั่น รถดึงถังน้ำอัน อีหยังก็อันผ้าเต็นท์น้ำแข็งน่ะ ออกจากโตเฮา ว่าแม่นอยู่ในตู้เย็น อีแม่เอ้ย อันนี้นะ
ขานี่
ขา ว่าเอาไปฮอดแล้ว เพิ่นยังไปเปิดพัดลมใส่เฮาอีกอยู่ เอ้า ละ มาเอาอันพัดลมออกให้แม่ แม่ใจสิขาดนี่ มา มา พอดีอ้ายหนึ่งล่ะว่า ยาย อัน ญาติ ยายบุญยืน เออ แม่กูตายแล้ว ลูกกูลูกเด้นี่
ค่ะ
แม่กูตายคักๆ บัดมาว่า อันญาติ ยายบุญยืน มาเอาแม่ขึ้นห้อง ถิ่มเลย ถิ่มอันบุหรี่นะ ก็สิว่าจั่งใด
เซาเลย เข้าคู่มื้อ
เซาเลย เท่าซุมื้อนี้
ให้ว่าหลังจากคุณแม่ฟื้นมาจากมื้อนั้นมานี่ ได้จักมื้อจักเว็นแล้วจักเดือนแล้วนี่แม่
เดี๋ยวเนี่ย
จ้ะ
ปีหนึ่งกับ 9 เดือน กับ 10 เดือนเนี่ย
ปีหนึ่งกับ 10 เดือน
แม่น
แต่ฟื้นขึ้นมานี่เนาะแม่เนาะ
ฟื้นขึ้นมานี่
เป็นหยังบ่หั่นบัดนี้แม่ เป็น มีแนวเป็นอยู่บ่
ก็อันว่าเขาเจ้าก็ว่าเป็นหัวใจเนาะ เขาก็มาเอาอันเส้นหัวใจสองเส้นนี่สิบ่ได้ใส่ ได้ใส่เส้นกลางนี่ มันน้อย ค่ะ ซุมนี่มันน้อย ย้านมันขาด เขาเลยบ่ใส่ เลยใส่เส้นเดียว
บัดนี้หาบ้านคุณแม่ บ้านหาเอฟซี หาไผอยาก โอ้ อยากมาเล่นนำคุณยาย อยากมาฟังคุณยายเว้าสู่ฟังนี่ มีโตมีตนนี่อยู่บ้านใด
อยู่เซกา
อยู่โตเซกาเลยแม่นบ่แม่
แม่น
ชื่อเต็มๆ ว่าคุณยายหยังก่อค่ะ
บุญยืนค่ะ
บุญยืน ค่ะ คุณยายบุญยืน อยู่อำเภอเซกาเลย โตในโตเซกาเลย
อยู่ศรีพนาค่ะ
ศรีพนาตลาดแลง
อยู่ตลาดแลง
โอ้ ศรีพนาตลาดแลงก็คือมีตน มีตน มีโต มีตนนะคะ
โอ้ย ก็มีแล้ว
ค่ะ ผู้ใดไปก็
เออ
ไปคุยได้เด้อค่ะ เว้าจ่อยๆ สู่ฟังจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
พวกเอาเลือด
ฮะ เออ
จังใด
ก็เอาเลียนนั่นล่ะ ก็อัน อันนี้ก็น้องไผ่เพิ่นซะแล้ว น้องไผ่ ข้างหลังพุ่น อันนั้นก็น้องไผ่
บัดนี้ค่ะ ชื่อเล่นนะ บัดนี้คุณแม่ชื่อเล่น
ชื่อเล่นยายติ๋มค่ะ
ยายติ๋มนะคะเนาะ ผู้ใดก็ฮู้จักเนาะ แถวตลาดแลงแม่นบ่
รู้จักเบิด
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าฮู้ชื่อแท้หั่น คันเขาเจ้าบ่ อันเป็นบุญเป็นหยัง ใครก็บ่ เขาเจ้าก็บ่รู้จัก คันว่าบุญยืนหั่น
ค่ะ
คันว่ายายติ๋มนั่น
ฮู้เบิดตลาด
น้อยๆ ตัวนี้นะ
ค่ะ
ติ๋มยิ้มบ่หวาน
ค่ะ บัดนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
80 ปี
80 ปีเป๊ะ
บ่แม่นยายติ๋มอันเมียพ่อใหญ่บุญยืนแต่กี้
แม่นแล้ว
นั่นๆ อ่ะ
โอ้ย เหี่ยออกแล้วเปียก เออ โอ้ย นิดๆ เนี่ย นิด
ยายมอนบ้านโคกกระแสน่ะ
โอ้ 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 แม่นล่ะเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง
เอา
เดี๋ยวเบิ่ง
ซ่อม เออ ซ่อมเบิ่งโดนแล้วแม่น
ซ่อมเบิ่งโดนแล้ว
แต่เก่าเฮาก็อยู่หาด
เออ แม่น แม่น
เที่ยวตลาดเนี่ย สัตว์แต่ยายติ๋มแต่กี้เพิ่นขายหยังก็มองนี่
ขายกับข้าว ขายซุแนว เบิดทุกอย่างซุแนวเหี่ยออกเลยนี่เปียก
ค่ะ
ไปขอหยัง
ค่ะ เอา บัดนี้ก็สิให้คุณแม่ฝากถึงลูกถึงหลานผู้เกิดมาได้ใหญ่รุ่น ก็อย่าลืมคุณงามความดีเนาะแม่เนาะ สรุปแล้วเนาะ
คนงามคือหยังนี่เด้อ
เกิดบ่ให้ลืมล่ะ
ค่ะ ก็สิ่งสำคัญ
พ่อแม่เฮาอะนะมีเท่าใดทุ่มให้เพิ่นโลด
ค่ะ
พระองค์แรก
ค่ะ
คือแม่กับพ่อ
ค่ะ
พระองค์สองเนี่ย เฮาเฮ็ดให้พ่อแม่เฮากินอิ่มแล้วจั่งไปก็ได้
ค่ะ
เออ อันนั้นน่ะ
ค่ะ สำคัญนี่ก็คือองค์อยู่บ้านเนาะแม่เนาะ
สำคัญเดี๋ยวองค์อยู่บ้าน
ค่ะ ให้ว่าคุณยายก็ได้ไปพบไปพ้อมาเบิดคู่หม่องคู่บ่อนแล้วเนาะ
ห่วยก็ว่าแม่น ตั้งแต่อันเฮ็ดอันนี้มาหั่นเนาะ แต่บ่ทันได้มาเป็นอันนี้นะ
ค่ะ
ฝันว่าได้ลงไปฮอดนรกพุ้นเด้
ค่ะ
เพิ่นพาไป
ตกลงนี่นรกนี่มันอยู่ทางล่างๆ อีหลีติแม่
ก็ลงไปล่างๆ หั่นแหล้ว
บ่ ดิ่งลงไปเลยล่ะติ
ห่วย
เห็นแต่ในหนังก็เลยอยากฮู้ว่า
มีแต่ไฟเลยบ่แม่
ฮะ มันมืด มันอันนี้ ไฟน่ะคือจั่งไม่มีตั้งแต่ตั้งที่ว่า หม่องอันนี้ล่ะ หม่องที่เขาเจ้า
กระทะทองแดง
กระทะทองแดงน่ะ ทองแดงนี่มันบ่แม่นว่าหยังเด้ ทองแดงหั่นเขาเจ้าบ่มีถ่านมีหยังดอกนะ น้ำมันสิเดือดตลอด
บ่ได้ว่าดังไฟยากเลย
บ่
โอ้ มันสิฮ้อนของเขาเจ้าจั่งซั้นเลย
อันที่ซุมอันฆ่างัวฆ่าควายฆ่าหยังนี่ ก็ยังได้ไม้งามเขาเจ้าน่ะ ไปเสียบขึ้นเสียบลง ทั่งลงน้ำเดือดๆ พุ้นน่ะ ก็มันบ่แม่นธรรมดาติ อัน เฮ็ดบุญโลด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดบุญไปหยัง ผู้ข้าลุกสวย
โอ้
เฮ็ดมื้อนี้มื้อหน้าก็ได้เฮ็ดคือเก่า
แม่น อันลางมื้อก็ได้ใส่ คันมื้อได้ใส่วัดอันดงบักคานั่น เพิ่นก็ว่าจั่งใด ยายมื้อนี้ลุกเช้าเนาะ เออ มื้อคืนนี้นอนบ่หลับ
ค่ะ
เว้ากับเพิ่นนั่น เออ ค่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปล่ะยายเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
ค่ะ
คันสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวอันนั้นล่ะ ลุกขึ้นปั๊บแป๊บหลายละ มันสิวิน
จ้ะ
อาจจะอันพระครูเพิ่นเว้าหั่น
จ้ะ
ก็ไป
ค่ะ
เพราะเพิ่นเฮ็ดนำอันพ่อนำแม่นี่เฮ็ดโลดเด้อ ซ้ำพ่อซ้ำแม่เฮาบ่ทันได้ตาย แล้วคันเพิ่นเห็นลูกเต้ามาจั่งซี้นะ คันน้ำตาเพิ่นออกนั่น บ่แม่นน้ำตาเสียใจ น้ำตาดีใจ ดีใจว่าลูกมานี่ฟ้าวเอาผ้าไปเช็ดเอาเด้อ
มาลูบใส่หัวเลยเนาะแม่เนาะ
ใส่หัวใส่หยังเอา แล้วคันอันนี้นั่น คันน้ำตาเสียใจนั่น อย่าสิไปเฮ็ด อย่าให้เอาไปใส่ให้เขา
โอ้
เขาสิบ่พออยู่พอกิน
โอ้ คันน้ำตาปลื้มปิติ ดีใจนี่ให้เอาไปลูบหัวลูบเต้า
ลูก
ค่ะ เอาเคล็ดลับ
ลูกนี่ฟ้าวไปเช็ดเอาน้ำตาแม่
ค่ะ
มา
เคล็ดลับดีๆ จากคุณยายเนาะค่ะ ผู้เพิ่นตายแล้วฟื้นเนาะค่ะ 9 มื้อเนาะแม่เนาะ
9 มื้อ
9 มื้อ
วันนี้ก็ว่าแม่น เทิงไปอยู่สกลเทิงอันนี้มันก็แม่น 15 มื้อ
คันรวมเบ็ดเสร็จนี่
รวมเบ็ดเสร็จแล้ว
ค่ะ
ครึ่งเดือน
เซกา 9 มื้อ แล้วก็ไปสกล
ครึ่งเดือนพอดี